สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกันอีกเช่นเคยค่ะกับดิฉันว่าที่เรือตรีหญิงพิมจีมีศรีในรายการ NavyJourneySpecial ค่ะคุณผู้ชมทราบหรือไม่คะว่าพลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์หรือเสด็จเตี่ยนอกจากพระองค์จะทรงเป็นองค์บิดาของทหารเรือไทยแล้วนะคะ พระองค์ก็ยังได้รับสมัญญานามว่าหมอพรอีกด้วยค่ะ วันนี้เราจึงพาทุกท่านมาอยู่กันที่โรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้ากรมแพทย์ทหารเรือ มารู้จักบทบาทของหมอพรให้มากขึ้นกันค่ะ
พลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ องค์บิดาของทหารเรือไทย นอกจากพระองค์จะทรงวางรากฐานการทหารเรือไทยให้มีความเข้มแข็งแล้ว ยังทรงมีพระปรีชาสามารถในด้านการดนตรี รวมถึงในด้านการแพทย์ที่ทรงศึกษาอย่างจริงจังและได้รับสมัญญาว่าหมอพร
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่บริเวณหน้าอาคารเฉลิมพระเกียรติพระชนมายุ แปดสิบ พรรษาค่ะ ซึ่งจุดนี้เป็นที่ตั้งของอาสมหมอพร และอาคารเรียนรู้เรื่องการแพทย์บูรณาการค่ะ มูลนิธิราชสกุลอาภากรได้รับพระมหากรุณาธิคุณ จากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีค่ะในการพระราชทานทุนเริ่มต้นการก่อตั้ง อีกทั้งยังได้พระราชทานตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสฉลองพระชนมายุครบ ห้า รอบ เพื่อที่จะประดับหน้าอาคารเรียนรู้เรื่องการแพทย์บูรณาการค่ะ
อาสมหมอพรได้มีการออกแบบให้เชื่อมโยงกับพระประวัติ ทั้งในด้านของการทรงเป็นทหารเรือและหมอพร โดยนำสัญลักษณ์ที่สื่อถึงการเป็นทหารเรือ คือนกหวีดเรือ มาสร้างเป็นรูปทรงของเขื่อนรอบสระน้ำ และรูปทรงประภาคารมาสร้างเป็นอาสมหมอพร และได้จัดสร้างหุ่นขี้ผึ้งของหมอพรขนาดเท่าพระองค์จริง โดยจำลองแบบพระรูปในห้องทดลองส่วนพระองค์ ประดิษฐานในอาสมค่ะ และณอาสมแห่งนี้นะคะ มักจะเห็นผู้ป่วย ญาติ หรือผู้ที่ศรัทธา มาสักการะขอพรให้พ้นจากการเจ็บไข้ได้ป่วย เพื่อยึดเหนี่ยวจิตใจค่ะ
และที่อยู่ที่ด้านข้างของอาสมหมอพรนี้นะคะ ก็คืออาคารเรียนรู้เรื่องการแพทย์บูรณาการค่ะ โดยภายในมีการจัดแสดงพระประวัติ และพระอัจฉริยภาพในการบูรณาการการแพทย์แผนไทย และการแพทย์แผนปัจจุบันเข้าด้วยกัน เพื่อเผยแพร่สู่ประชาชนค่ะ เดี๋ยวเราไปชมที่ด้านในกันค่ะ และเมื่อเราเข้ามาภายในบริเวณอาคารนะคะ เราก็จะได้พบกับพระประวัติโดยสังเขปของพระองค์ท่าน ตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์ พระปรีชาสามารถในด้านการทหารเรือและในด้านการแพทย์ค่ะ อย่างที่ทุกท่านทราบกันค่ะว่าพระองค์ได้รับพระสมัญญาว่าหมอพรค่ะ เนื่องจากพระองค์นะคะได้ออกตระเวนตรวจรักษาผู้คนตามชุมชนแออัดด้วยพระองค์เองอย่างไม่เลือกชนชั้นวรรณะค่ะ นอกจากนี้ก็ยังทรงเปิดวังนางเลิ้งให้ผู้ป่วยเข้ามารับการตรวจรักษาด้วย ซึ่งปัจจุบันวังนางเลิ้งได้กลายเป็นพื้นที่ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครค่ะ และในส่วนนี้นะคะก็คือล่วมยาของหมอพรที่พระองค์ได้นำไปตรวจรักษาผู้คนในสมัยนั้นนั่นเองค่ะ และจุดนี้นะคะก็คือการจัดแสดงสมุนไพรนั่นเองค่ะ ซึ่งก็จะมีการให้ดมแบบนี้ด้วยนะคะ เพื่อ ทราบว่ากลิ่นเป็นยังไง สมุนไพรนะคะ อย่างที่เราทราบกันว่าหลาย ๆ อย่างที่อยู่ในบ้านเราในครัวของเรานะคะ ก็คือสมุนไพรเช่นเดียวกันนะคะ เช่นตะไคร้อบเชยนะคะ ขิงมะกรูดนั่นเองค่ะ พระเกียรติคุณของหมอพรนะคะ เป็นที่ยกย่องมาจนกระทั่งปัจจุบันค่ะ โดยส่วนใหญ่มักกล่าวถึงพระปรีชาด้านการแพทย์แผนไทย แต่แท้จริงแล้วนะคะ ทรงให้ความสำคัญกับทั้งศาสตร์แผนไทยและศาสตร์แผนตะวันตกควบคู่กันค่ะ ทรงได้บูรณาการศาสตร์ทั้งสองในการบำบัดรักษาอาการเจ็บป่วยนะคะ ทั้งร่างกายและจิตใจ ซึ่งเป็นแนวพระดำริที่ปัจจุบันเรียกว่าการแพทย์บูรณาการค่ะ พระองค์นะคะจึงได้ชื่อว่าเป็นองค์บิดาแห่งการแพทย์บูรณาการค่ะ
ก็อันนี้นะคะเป็นห้องสำหรับที่เราใช้ในการนวดนะคะ ที่เราห้องเตียงก็จะใหญ่และก็กว้างนะคะ ภายในห้องก็เน้นความสงบเวลามานวดก็จะมีเสียงเพลงเบาๆเปิดให้ท่านฟังนะคะ
อืม ใช่เพราะว่าตอนนี้น่านวดมาก เสียงเคลิ้มมาก แล้วก็กลิ่นหอมมากเลยค่ะ อันนี้คือกลิ่นอะไรเหรอคะ
ใช่ค่ะ ก็เป็นกลิ่นสมุนไพรคือเป็นกลิ่นลูกประคบที่เราจะใช้ลูกประคบสดอ่าที่เราจะใช้ลูกประคบสดซึ่งตัวยาเวลานำมาใช้กับคนไข้มันจะออกได้ดีกว่าลูกประคบแห้ง
อ๋อใช่ กลิ่นลูกประคบ อืม แล้วที่นี่ก็เห็นว่าสะอาดมากๆ มีเป็นส่วนของอ่างล้างมือด้วยนะคะ
ค่ะเราก็จะเน้นเรื่องการป้องกันการติดเชื้อโดยเฉพาะช่วงนี้เป็นยุคการระบาดของโควิดเนาะเพราะฉะนั้นการล้างมือก่อนเข้าเคสหลังเคสหรือการสัมผัสการเปลี่ยน
โควิดใช่ค่ะ
เสื้อผ้าอุปกรณ์ต่างๆนี้เราจะค่อนข้างเน้นย้ำมากค่ะก็คือเราจะไม่ได้เน้นให้มีลูกค้าเยอะมากเพราะว่าบางที่เขาก็จะแบบ
อืม อืม concern ในเรื่องของอืม
ต้องลูกค้าติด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 กันแต่เราทุกอย่างต้องเคลียร์ก่อนแล้วถึงจะเอาคนไข้ใหม่ลง
อืม ค่ะ แล้วใครบ้างที่สามารถมานวดที่นี่ได้คะ
ก็โดยจริงๆเป็นโรงพยาบาลเราก็จะเน้นเรื่องการนวดรักษาเป็นหลักนะคะโดยเฉพาะเรื่องของ
อื ม
เครียด Myofascial Pain Syndrome ก็คือปวดตึงบ่าไหล่ทำงานคอมเยอะๆก็จะเจ็บบ่าล้าวขึ้นศีรษะเป็นไมเกรน
อืม
หรือตอนนี้เราก็จะมีสปาก็จะดูแลในเรื่องของ คุณแม่หลังคลอดอันนี้พออุปกรณ์เรามี
อืม
เราก็จะเติมมาในเรื่องของ Burnout Syndrome ในคนที่เครียดมากๆจากการทำงาน ก็มาเข้าสปา มาอบสมุนไพร มาพักร่างสักประมาณ สอง ชั่วโมงกับเรานะคะ กลับไปจะได้มีแรงทำงานใหม่และคิดใหม่ว่า
อืม
เอ้ย เราจะทำงานต่อด้วยยังไง
อืม
Happy Workplace อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะแล้วนอกจาก อ่า นวดเพื่อรักษาแล้ว ถ้าเกิดว่ามีญาติผู้ป่วยที่อาจจะมารอคนไข้ มารอผู้ป่วยก็สามารถมานวดได้ไหมคะ
อ่า มานวดได้ค่ะก็เป็น
อ๋อค่าใช้จ่ายยังไงเอ่ย
ค่าใช้จ่ายก็ สามร้อย บาทต่อเคสนะคะต่อหนึ่งชั่วโมง
โอ้ราคาสามร้อยบาทต่อหนึ่งชั่วโมง
ค่ะแต่ถ้ากรณีที่เป็นนวดน้ำมันอาจจะต้องเป็น สี่ร้อย แต่ว่าเบิกไม่ได้ เราก็จะแบบเน้นเรื่องความงามการนวดหน้า
อื ม
ทำให้เราแบบหน้าผิวพรรณเต่งตึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็น
อืมแปลว่า
access เพิ่มเข้ามา
ค่ะในส่วนของ สามร้อย บาทนี้ ข้าราชการสามารถเบิกได้ด้วย
ใช่ค่ะ จ่ายส่วนเกิน ห้าสิบ บาทนะคะ
อืม ก็มีส่วนเกินของ ห้าสิบ บาท
สำหรับไปค่าดูแลความสะอาด
ใช่ อืม
ค่ะ
ถือว่าดีมากๆเลยที่มีการนวดแผนไทยใช่ไหมคะ
ใช่
รวมอยู่ในโรงพยาบาลด้วย ท่านใดที่สนใจนะคะ หรือว่ามารอผู้ป่วย หรือเป็นคนไข้เองก็สามารถมานวดที่นี่กันได้ค่ะ จากแรงศรัทธาสู่อาสมหมอพร ซึ่งก็ได้จัดตั้งไว้ณที่แห่งนี้ค่ะ โรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้ากรมแพทย์ทหารเรือนั่นเองค่ะ และสำหรับน้องๆ นักศึกษา นักเรียนหรือผู้ที่สนใจท่านใด อยากจะเข้าชมเข้าศึกษาในอาคารเรียนรู้แห่งนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อกับทางโรงพยาบาลได้เลยค่ะ และสำหรับครั้งหน้านะคะ เราจะพาทุกท่านไปที่ใด ฝากทุกท่านติดตามค่ะ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนและพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ